สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับหัวฉีดคอมมอนเรล นะครับ วันนี้เรามาดูในส่วนของตัวไส้กรองนะครับนะหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ ตัวไส้กรอง ระบบเชื้อเพลิงคอมมอนเรลนะครับ มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ตรงนี้นี่เป็น Presentation นะครับคลิปวิดีโอของบริษัท Bosch นะครับผู้นำทางด้านหัวฉีดคอมมอนเรลนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าทำไมจะต้องใช้ไส้กรองอย่างดี นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับที่ปลายหัวฉีดนะครับ นมหนูนะครับแล้วก็รูหัวฉีดเล็กๆเนี่ยตรงนี้ส่วนนี้ที่อยู่ในห้องเผาไหม้นะครับที่ฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเข็มนะครับแล้วมีน้ำมันเนี่ยเสมือนเป็นตัวหล่อลื่นนะครับเป็นสารหล่อลื่นให้กับตัวเข็มกับ ตัวเสื้อตรงนี้ด้วย นะครับทีนี้มาดูว่าไอ้ตัว น้ำมันเนี่ยทำไมต้องสะอาดนะครับ ตรงนี้นะครับดูนะฮะระยะ clearance นิดเดียวเองนะครับ 0.185 มิลเองนะครับนิดเดียวนะครับ นะครับ ทีนี้ทำไมเขาถึงต้องซีเรียสกับไอ้ตัวไส้กรอง นะครับ fuel filter หรือไส้กรองเนี่ยครับ เรามาดูนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับไส้กรองเนี่ยครับจะกรองพวก particle ต่างๆที่ติดมากับตัวน้ำมันนะครับในขณะเดียวกันก็มีน้ำด้วยตัวสีฟ้าๆเนี่ยเป็นน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็น particle นะครับเศษฝุ่นละอองเล็กๆนะครับ นะซึ่งมีแน่นอนนะครับในน้ำมันมีแน่นอนครับ นะครับแต่จะมากจะน้อยนั้นอยู่ที่แล้วแต่ คุณภาพนะครับของผู้จำหน่ายด้วยนะครับ ไส้กรองก็จะกรองสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ นะฮะ มีการเล็ดลอดของน้ำกับ particle เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับที่ซีเรียสมากนะครับ นะฮะรูน้ำมันนะครับ นะฮะรูน้ำมันจริงๆก็ไม่ได้เรียบนะครับมีเส้นมีอะไรขรุขระนะครับ น้ำมันที่ไหลไปนะครับไหลด้วยความเร็วมากๆนะความเร็วสูงนะครับ เห็นไหม particle ที่เป็นลักษณะคล้ายๆเม็ดทรายเล็กๆเนี่ยนะครับที่เข้าไปอยู่ในนี้นะครับก็จะทำการ เรียกว่าทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ สึกกร่อนนะครับ นะครับ ครับการเปลี่ยนไส้กรองนะครับแบบถูกๆนะครับก็จะประหยัดเงินในช่วงเวลาสั้นๆคือช่วงที่เปลี่ยนนะครับซึ่งก็ไม่ราคาไม่สูงนะครับ แต่ว่าในระยะยาวนะครับเป็นผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนตรงนี้เอา สินค้าหรือของที่มีคุณภาพดีๆนะครับ นะเปลี่ยนแล้วก็ควรจะต้องเปลี่ยนในทุกๆชั่วโมงที่เขากำหนดมานะครับ วิดีโอจบนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ส่วนที่ซีเรียสหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ particle ต่างๆที่เข้าไปเนี่ยจะไปทำลายนะครับ ส่วนของทางเดินน้ำมันนะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นลักษณะเป็นเส้นๆก็มีโอกาสที่จะติดอยู่นะครับภายในนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเราจินตนาการเอาง่ายๆนะครับเส้นผมเราเนี่ยครับ มีขนาดประมาณ40ไมครอน 40-50 ไมครอนนะครับ นั้นชิ้นส่วนเล็กๆประมาณเส้นผมหรือเล็กกว่าเส้นผมเราจะมองไม่เห็น นะครับซึ่งถ้าหลุดเล็ดลอดเข้าไปเนี่ยครับจะเป็นอันตรายต่อระบบการทำงานนะครับแล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนภายในเนี่ยเกิดการสึกหรอและเสียหายนะครับเครื่องยนต์อาจจะเสียหายไปด้วยเราลองจินตนาการดูง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเอา ทรายเม็ดเล็กมากนะครับทรายเม็ดเล็ก ใส่เข้าไปในน้ำนะครับในเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับแล้วเราก็เอาฉีดล้างรถเราดูนะครับ ลองดูผลออกมานะครับว่าสีรถเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับนะความดันของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ย ต่ำกว่า ความดันของน้ำมันเชื้อเพลิงของคอมมอนเรลนะครับคอมมอนเรลนี่ใช้ถึง 2,500 บาร์นะครับ ในส่วนของ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเราเนี่ยความดันน่าจะอยู่ประมาณ100กว่าบาร์หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป นะครับเราลองดูนะครับว่าจะเกิดผลเป็นยังไงนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักคำว่าพลาสมานะครับการตัดด้วยพลาสมา ที่เป็นน้ำนะครับน้ำเนี่ยตัดโลหะได้นะครับตัดได้ยังไงนะครับ น้ำ ก็ทำให้มันมีความดันสูงนะครับในระบบคอมเรลมีความดันสูงประมาณ 2,500 บาร์ในขณะที่ถ้าเราใช้น้ำมาตัดวัสดุเนี่ยนะครับใช้ความดันอยู่ประมาณ 4,000 บาร์นะครับทีนี้น้ำเฉยๆเนี่ยฉีดลงมาวัสดุเนี่ยฉีดมาเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยฉีดออกมาก็ตัดไม่ได้นะครับ จะตัดได้ก็ต่อเมื่อใส่ เขาเรียกว่า cutting material เข้าไปนะครับซึ่ง ไม่ทราบว่าเป็นวัสดุชนิดใดแต่ว่าลองใส่ทรายเข้าไปก็ได้นะครับที่ความดัน 4,000 กว่าบาร์เนี่ยครับแล้วฉีดลงมาเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยครับเหล็กก็ทะลุได้นะครับ เหมือนการผลิตหัวฉีดนะครับนมหนูหัวฉีดเนี่ยครับก็ใช้เทคโนโลยีตรงนี้นะครับแต่ แทนที่จะเป็นน้ำก็จะเป็นน้ำมันนะครับฉีดนะครับพวกนี้เซาะร่องมาเนี่ยใช้ระบบ การฉีดแบบน้ำฉีดเข้ามานะครับไฮดรอลิกฉีดเข้าไปนะครับทำให้มันทะลุมาเป็นรูเนี่ยนะครับเนี่ยครับในส่วนตรงนี้นะครับใช้น้ำใช้ไฮดรอลิกนะครับน้ำมันไฮดรอลิกฉีดนะครับฉีดทำให้มันเป็นรูนะครับรูหัวฉีดเล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ย การเจาะด้วยเขาเรียกว่าเจาะด้วย water plasma ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้เหล็กเป็นรูได้เช่นกันตัวนี้ก็เช่นกันนะครับถ้า มีเศษฝุ่นผงเข้าไปนะครับ ก็มีส่วนเข้าไปทำลายตรงนี้ได้นะครับที่ความดัน 2,500 บาร์นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องของไส้กรอง นะครับอย่าไปเสียดายเงินเล็กๆน้อยๆนะครับการซ่อมบำรุง เครื่องยนต์หรือเปลี่ยนหัวฉีดยกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นี่ใช้เงินมากกว่าเป็นร้อยๆเท่า นะครับ โอเคนะครับ สกายเทคชอป ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ